เอาละครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับ Megavx หลังจากที่เราห่างหายไป จาก 4v4 ไปหลายวันทีเดียวกลับมาแล้ววันนี้ พร้อมลุยมานานแล้วเยี่ยวๆดูเพื่อนเราดิจะไหวปะนอ น่าจะไหวนะมีโอเว่นด้วย โอเว่นโน24บอทเปล่าไม่รู้ว่ะทุกคนมันจะบอทไหมเนาะ บอทเกลือ เรียบร้อย เอ้าใครยิงวะโอ้ แย่งกูยิงอีกแล้ว โอ้ย โอ้ลุมสองลุมสองลุมสอง มันก็เกินไปลุมสองงี้ หนีก่อนหนีก่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย โอเคแจ๋วดียังไม่ตาย แม่มันต้องเป็นหน่วยกล้าตายให้มันตลอดเลย อะไรวะหน้า เรามันใส่แท้งนะหน่วยกล้าตายให้เพื่อน เดี๋ยวแล้วก็แบบว่า ไม่อยากจะเข้าไปสู้เท่าไหร่หรอกแต่ว่า เพื่อนไม่ใจไง แล้วต้องไปแทนเอ้ย skin ปืนไปไหนนะโอ้ skin ปืนหายอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาเอา skin ปืนมาใส่กัน MP5 เป็นอาวุธคู่กายเรานะทุกคน มัน skin ปืนมันจะหายไม่ได้นะ ได้ไหม ไหนวะน่ะไหนวะน่ะ โอเค ไปก่อนเลย จัดก่อนเลย เรียบร้อยหนึ่ง เอาให้ตายเอาให้ตาย อืดจังวะฮะ อืดจังฮะอืดจังฮะ โอ้ย เรียบร้อย เก็บยกเต้ ยิงตูด triple kill triple kill ไงล่ะน้อง เรียบร้อย <laughs> เก็บไปสี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่อะครับโอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ นี่ขนาดปืนไม่มี skin นะเนี่ยโอ้ เกินไปเกินไป มา เก็บไปสี่อย่าลองโปรละกัน พี่ไม่มีโปรนะพี่สดๆร้อนๆจากใจพี่เลย มา พร้อมยังเพื่อนพร้อมยังเพื่อน ไปลุยเลย รออะไรล่ะจ๊ะ อ่าฮะ โอ้โหแล้วลงไปสองนะ ล่วง อุ้ยคุณหมอ คุณหมอครับคุณหมอมีคนเจ็บครับคุณหมอ เราเพื่อนก็ขยันล่วงจริง อุ้ยคุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยขอแว่น้ำหนีกัน เชี่ยแกตาย ไหนวะ อุ้ยคุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอ โอ้ยเรียบร้อย โอ้โห double kill เฉยเลย อ๋อ เราจะ MVP ไหมนอตอนนี้ โหหมวกจะแตกทุกคนหมวกจะแตก มา ไม่ยอมครับไม่ยอมเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน ไอ้ซื้อยา นี่ไว้ดีกว่า พร้อมจะลุยแล้วมานานแล้วเพื่อนมาลุยดีกว่าไป มันตอนนี้มัน โอ้นาทีนี้มันต้องมาแล้วล่ะนาทีนี้ มีไหมมีคนมาตรงนี้ไหม เราใส่แท้งดีกว่าทุกคนนะ จุ๊บ นั่นนะ ไม่มาวะเฮ้ย เรียบร้อยแล้วหนึ่ง อุ้ยเพื่อนตาย อุ้ยคุณหมอ อยู่ไหนวะ อุ้ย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  อุ้ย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 อยู่บนเหรอ อุ้ย อุ้ยคุณหมออุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาล่วงสองโอ้โห สบายตัว <laughs> เป็นงานเป็นงานเด็กมันเป็นงาน เด็กมันเป็นงาน โอ้โหหมดแม็ก เรียบร้อย บอกแล้วเด็กมันเป็นงานใช่ไหม เราต้องอย่างงี้ ก็สบายใจอะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าใคร MVP ตอนนี้มา เท่าไหร่นอเท่าไหร่นอตอนนี้ มันต้อง MVP แล้วล่ะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห MVP ครับทุกคนก็8คิวอะครับผม จัดไป มาอีกสักตาแล้วกันนะครับ มาทุกคนเรามาเข้าเกมที่2กันดีกว่าโอ้รู้สึกว่าเน็ตมันจะเกลือไปหน่อยหนึ่งนะ อ่ะโอเค เกมที่2มันต้องมันกว่าเดิมสินะ มาไงเพื่อนเพื่อนพร้อมไหมเพื่อน โอ้โหเพื่อนแต่ละคน หวังว่าคงไม่ใช่บอทนะทุกคนบอทนี่กูห้าวเลยนะ คิดว่าไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าใช่มั้ยไม่ใช่แล้วไป ไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นยังไงนะจะเก่งเปล่าไม่รู้นะ อย่างเชิงก่อนตาแรกอ่ะ มันต้องมาแล้วล่ะ ต้องตาแรกมันต้องมาแล้วล่ะ คิวแรกมันต้องเป็นของเราสิ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัวทุกคนโอ้อยู่นู่น ไปลุยอุ้ยเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วคุณหมอ จะมีคนเจ็บแล้วคุณหมอจะมีคนเจ็บแล้วคุณหมอ อุ้ยคุณหมอคุณหมอคุณหมอ ขอลาเถอะขอลาเถอะขอลาเถอะ อุ้ย เฮ้ยคุณหมอโอ้โหมีคนตายคุณหมอ เฮ้ยคุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอ <laughs> โอ้คุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอ โอ้ยมี Desert แต่ไม่เอาไม่เอาเราถนัดแต่กล็อกเราไม่ถนัด Desert ไหนวะ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนก็เก่งเกิน เว้ย คุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอ มา เกมที่2แล้วก็หัวหน้าทีมเก่งอะครับก็อย่างนี้ล่ะ ไม่สนใจแล้วครับนาทีนี้ขอแบบ จัดหนักจัดเต็ม ซื้อแต่หมวกก็พอ <laughs> ไหวอ่ะ ดูดิปืนก็ไม่มี skin ด้วยน่า skin น่าจะหลุดนะเดี๋ยวเข้าไปใส่ skin ลืมดูเมื่อกี้นะ โอ้โหดูหมาน่ารักเกิน เอาว่ะไม่สนใจแล้วว่ะบุกเฉยเลยว่ะ เฮ้ยไม่ขึ้นไม่ได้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  โอ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้โอ้ โอ้ยอุ้ยหัวหน้าทีมร่วงอุ้ย ไอ้เราก็ห้าวเกินเอาดิเว้ยไปดิเว้ยเอาดิเฮ้ย เกินไปว่ะเกินไปว่ะเกินไปว่ะบางทีนะเกินไปว่ะ เกินไปว่ะเกินไปว่ะเกินไปว่ะ เชี่ยเกินไป ไม่น่าห้าวเลย มันจะสนุกนะทุกคน เอาว่ะอีกตัวอยู่ไหนวะทีมเราเนี่ยโอ้ อยู่ไหนวะหน้า เอาว่ะ ICU เอ้ยไม่ใช่หรอ ทีมเราอ่ะ ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะมา มันต้องมาแล้วล่ะทีมเราอะทีเนี้ย ไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละเอาจริงละเอาจริงละ โอ้โหของที่ไม่มีเลยทุกคน ไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเล่นเลย ไป ต้องขึ้นตรงนี้ดีกว่า ไปครับลุย มันต้องให้เพื่อนไปแทงก่อนนะทีเนี้ย อิหลบก่อนหลบก่อนหลบตรงนี้ก่อน ไปดิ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  มีคนมาล่าสุดมีคนมา ตลบหลังตลบหลัง โอ้ย เฮียนี่เป็นงาน เด็กมันเป็นงานเด็กมันเป็นงาน เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย บอกแล้วเด็กมันเป็นงานเด็กมันเป็นงาน เรียบร้อยไปหนึ่ง จุกอะฮะจุกอะฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอตัวร้ายเจอตัวร้าย โอ้เพื่อนเราอีกสองคนต้องรอดแล้วล่ะ มึงจะลีลาดิเฮ้ย เดี๋ยวมันจะโดนสอยจากข้างหลัง หลังหลังหลังอย่า เพื่อนก็ลีลาเกิน มา เฮ้ยมึงคนเดียวแล้วนะเว้ยต้องสู้นะเว้ย โดดลงไปตายแน่ ดูด้วยมันจะโง่เปล่า อย่าโง่นะอย่าโง่โดดลงไปนะ โอเคล่าสุดเป็นงานอยู่เป็นงานอยู่ มันเหลือกี่ตัวมันเหลือสองปะ มันน่าจะเหลือสองนะ ถือสไนด์ด้วยเพื่อนเราก็ไม่ธรรมดานะทุกคน เดี๋ยวมันบ้องไปนิดนึงนะนั่นไงว่าแล้วไง พันยาพันยาก่อนพันยาก่อน แจ๋วแจ๋ว มันต้องอย่างนี้แหละ เฮ้ยเจอหนึ่งตัวเอ้ยคุณหมอมีคนล่วงคุณหมอ ช่วยด้วย แล้วหลังหลังหลังระวังหลังระวังหลังเฮ้ย เอาละว่ะจังหวะนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป ลูกซองเขาด้วยว่ะ อุ้ยอุ้ยสไนสไนเรียบร้อยโอ้โหเจ๋ง เพื่อนเรามันเจ๋งจริงๆมันต้องอย่างนี้ทีมพี่ <laughs> มาทุกคนเรา ลูกพี่ไม่น่าตายก่อนเลยนะ <laughs> ลูกพี่หรือลูกน้องไม่รู้นะ มา พอละแค่นี้พอละ มันต้องถูกโฉลก MP5 แน่เราอะ เมื่อกี้มันให้เราเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะหน่วยแนวหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเรา จะขอเป็นแนวหลังบ้างรอบเนี้ย อะไร ไปแอบมันนึงก่อนแอบนึงก่อนแอบนึงก่อน ช่ามีคนมา อุ้ยอุ้ยคุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอ นะ ตกใจตกใจ เพื่อนเราอยู่ไหนหมดวะโอ้โหสงครามสไนวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตั้งหลักแป๊บนึง อยู่ไหนกันวะ อุ้ยเพื่อนล้มหนึ่ง อุ้ย มันมาปะวะมันเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ เรียบร้อยไปสอง เรียบร้อยสาม <laughs> เอ้ยสะใจสะใจโจ๋สะใจจอด ไปกระจุกกระหยดตรงนู้นเนาะเรียบร้อย บอกแล้วพี่มีแผน ไงล่ะน้องอึ้งไหมอึ้งในความเก่งของพี่ไหม ไม่ต้องขอบใจพี่หรอกพี่เก่งอยู่แล้ว <laughs> พอทุกคนพอ อวยมาก ล่าสุดได้ปืน AK มาเรียบร้อย มันต้องมาละนาทีนี้มันต้องมาละ AK ต้อง เฮ้ยมีคนมามีคนมาคุณหมอเราคุณหมอมีคนมาตรงนี้คุณหมอ เอาเรื่องนะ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 เจ็บหนักคุณหมอคุณหมอมีคนเจ็บคุณหมอ โอ้มีคนเจ็บคุณหมอ เพื่อนเรายังไม่ร่วงใช่ไหมโอเค ดีดีดีไม่ร่วง เราอย่าร่วงก็พอ โดนแน่ หนีไปละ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  หนีให้รอดนะหนีให้รอดนะ ตึงว่ะสงครามนี้ตึงว่ะ ลอยเพื่อนลอย นั่นแหละ อุ้ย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 อยู่หลัง อุ้ยเพื่อน เพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อน <laughs> กูโดนสอยเพื่อน ไอ้เหี้ย ยิงกูคนแรกเลย เพื่อนเพื่อนต้อง โอ้มันแหลกว่ะทุกคนสูสีว่ะเกมนี้ว่ะ มันต้องอย่างนี้แหละถึงจะมัน ลุ้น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  ลุ้นกันแบบว่า ทุกเม็ดอะ โห สุดยอดโอเค ในที่สุดเราก็ชนะอยู่ทุกคนนะทีมเรา โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับ Megavx สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าพี่จะมา 4v4 ทุกคนดูอีกครับสัญญาจะมาบ่อยๆนะทุกคนโอเคเราไปดู MVP ดีกว่าใครจะได้ลุ้นลุ้นลุ้น เราได้ปะเนาะ โอ้โหครับปะ เรา MVP จนได้นะ6ตัว โอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับวันนี้บ๊ายบาย